อย่าลืมนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกรายการคลีนิคไทยจีนนะคะต้องรีบสมัครแล้วนะคะเพราะว่าเราจะมีการอบรมนะคะในครั้งต่อๆไปเราอบรมไปแล้ว1ครั้งนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการนวดทุยนาจริงๆแล้วการนวดทุยนาเนี่ย ถ้าจะให้แบบครบเซตเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณ3ครั้งเป็นอย่างน้อยนะคะเพราะนั้นเราก็จะเปิดโอกาสสำหรับผู้ที่มาอบรมเฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะคะซึ่งการอบรมในครั้งแรกเนี่ยก็ได้รับการตอบรับอย่างดีมากๆเลยนะคะและเดี๋ยวเราจะมีการอบรมในครั้งต่อๆไปเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกนะคะต้องรีบสมัครกันแล้วค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ตอนนี้ขอเปลี่ยนเป็นเบอร์นี้นะคะ081 929 4744นะคะ081 929 4744นะคะอันนี้เป็นเบอร์ที่จะ ขอชื่อคุณนะคะชื่อนามสกุลอายุแล้วก็บ้านเลขที่นะคะแล้วก็บ้านเลขที่แล้วก็รีบโทรศัพท์มานะคะพอเราได้ที่อยู่ได้อะไรของคุณแล้วเราก็จะส่งบัตรสมาชิกไปให้แล้วเก็บบัตรสมาชิกให้ดีบัตรสมาชิกถ้าจะให้ดีนะคะคุณ เขียนชื่อของคุณข้างหลังนะคะข้างหลังบัตรเนี่ยจะมีกรอบขาวๆยาวๆอยู่คุณก็เขียนชื่อของคุณนะคะแล้วก็เก็บบัตรไว้ให้ดีค่ะจะเอาไปเคลือบอะไรไว้ก็ดีนะคะมันจะได้แข็งนิดนึงนะคะแล้วก็เก็บใส่กระเป๋าไว้เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีการจัดกิจกรรมอย่าลืมเอาบัตรสมาชิกไปด้วยนะคะและก็ในช่วงของปลายเดือนเมษาเราจะมีการจับฉลาก อันนี้เป็นสิทธิพิเศษเฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะคะก็จะมีของรางวัลมอบให้แรกๆอาจจะเป็นหนังสือก่อนต่อไปแล้วก็อาจจะมี ผลิตภัณฑ์หรืออะไรก็ว่ากันไปนะเพราะฉะนั้นก็รีบโทรศัพท์มาสมัครเป็นสมาชิกนะคะ081 929 4744นะคะ081 929 4744ค่ะค่ะเอาเรากลับมาพูดคุยกันต่อนะคะอาจารย์คะเมื่อสักครู่ก่อนพักเบรกอาจารย์บอกว่าอย่างกรณีของการฝังเข็มเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยแน่นอนคงไม่ได้มีเข็มเล็กๆบางๆเหมือนกับสมัยนี้
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยใช้กระดูก
ใช่กระดูก
ใช่ไหมคะ ม
ช่วงแรกๆใช้กระดูกัสัตว์
นเป็นไปได้ไหมอาจารย์อย่างอ้อยเนี่ยอ้อยเคยเป็นนะอย่างสมมติว่าอ้อยปวดเข่าอย่างเงี้ย
ครับ
คิดไม่ออกเอ๊ะฉันจะทำไมมันปวดมันมีความรู้สึกมันปวดเหลือเกินก็เลยเอามือนี่แหละกดไปกดมากดไปกดมาเฮ้พอกดจุดนี้หรือกดตำแหน่งนี้เอ้ยมันดีฮะมันอาจจะดีกว่าทุกตำแหน่ง
ครับกดไป มันดีขึ้น ครับ
และทุกครั้งที่เรามีอาการปวดเราก็เลยมีความฝังใจว่าถ้ากดจุดนี้
ครับ
อาการมันดีขึ้นมันคล้ายๆอย่างนี้ไหมอาจารย์รูปแบบ
ก็เป็นอย่างนี้ครับคือจริงๆแล้วเขาก็บอกว่าทุยหนานั้นเป็น
อืม
เริ่มจุดเริ่มต้นของการแพทย์ทั้งทุกศาสตร์
อื
นะฮะก็คือว่าการนวดนั่นแหละก็คือนวดตัวเอง
มค่ะ ค่ะค่ะ
นะเวลาเป็นอะไรขึ้นมาเราก็นวดตัวเองนะฮะ
อ๋อ
ก็เป็นการ นะแต่อันนี้เป็นสันนิษฐานเราก็ยังไม่มีใครบอกได้ว่า
ค่ะ ที่มาเป็นยังไง
ที่มาเป็นยังไงนะไม่มีใครจะบัตรถึงตรงนี้
อืม
นะครับ
อืมค่ะแต่อ้อยแปลกใจอาจารย์อาจารย์บอกว่าแพทย์จีนเนี่ยเกิดมากี่ปีแล้วนะคะ2,000กว่าปี
4-5 พันปี
4-5 พันปี
ครับ
อาจารย์แล้ว4-5 พันปีเนี่ยฝังเข็มก็เกิดในยุคนั้นด้วยเหมือนกันหรือเปล่าคะ
อยู่เกิดในยุคนั้น
คราวนี้ร่างกายคนเราอย่างถ้าเกิดว่าใครดูหุ่นเนี่ยนะฮะอาจารย์
ครับ
ก็จะมีเส้นถูกไหมฮะอาจารย์มีเส้นผ่าตามส่วนต่างๆแล้วก็จะมีจุดต่างๆจุดเหล่านี้เกิดเมื่อ
ครับ
4,000 ปี
อ๋อไม่ใช่
ยังไงอาจารย์
ไม่ใช่ มีการพัฒนา
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เข้าใจแล้วว่า อ้อยจะถามว่า
คือกำลังจะถามอาจารย์ว่าถ้า 4,000 ปีเนี่ยสมมตินะอาจารย์นะจุดต่างๆจุดต่างๆในไอหุ่นตัวเนี้ยนี่เกิดมาเมื่อ
<laughs> เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น
4,000 ปีโอ้โหยุคนี้มันยุคคศ
ครับ
2,000 กว่าแล้วจุดมันจะไม่มีพลิกไม่มีเปลี่ยนบ้างเลยเหรอ
เอางี้
อ่า
ปี197กว่าเนี่ยที
ค่ะ
่1976 นะฮะ73หรือ76ผมจำไม่ได้นะ 7กว่าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ที่ หูหนาน
อือฮึ
นะฮะ ฉานซามีขุดหลุมศพขึ้นมาหลุมหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าพอขุดขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
เป็นสตรี
อืม
นะฮะเจ้าของร่างเป็นสตรี
ค่ะ ค่ะ
แช่อยู่ในน้ำ
แช่อยู่ในน้ำ
แช่อยู่ในน้ำถูกแช่อยู่ในน้ำ
อ่า ค่ะ
นะฮะ ในน้ำนั้น เป็นน้ำยา ซึ่งจริงๆแล้วตามปกติแล้วคนจีนจะไม่แช่ในน้ำเวลาฝังศพจะไม่แช่น้ำ
อืม อืม ต้องฝัง
นะฮะ ต้องฝัง
กับดิน
กับดิน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เข้าใจว่าเขาเลยสันนิษฐานว่าน้ำอาจจะซึมเข้าไปใหม่
อืม
นะฮะเขาอาจจะเอายาวาบางอย่างไว้ที่
ค่ะ
หลุมหลงศพ
ค่ะ
นะแล้วก็น้ำซึมเข้าไป
อ๋อ
ทำให้แช่อยู่ในน้ำ
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะค่ะค่ะ
นะครับ ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ก็คือ หลุมศพหลุมนี้เป็นหลุมสมัยฮั่น
ค่ะ ค่ะ
ราชวงศ์ฮั่น
ค่ะ
ราชวงศ์ฮั่นก็คือก่อนคือพูดง่ายๆหลุมศพหลุมนี้ก่อนสามก๊ก
กี่ปีอาจารย์
สามก๊กมาถึงตรงนี้ก็พันกว่าปีเกือบ2,000 กว่าแล้ว
เพราะฉะนั้นหลุมนี้ก็ต้องหลักพันอัพอ่ะอืม
พันกว่า เกือบ 2,000 ปี
อืมอืมอืมค่ะ
นะฮะ ราชวงศ์ฮั่นเป็นราชวงศ์ที่ค่อนข้างจะยาวนาน
ค่ะ
นะครับ หลุมศพหลุมนี้เนี่ย
ค่ะ
ที่ขุดขึ้นมา
ค่ะ
เจ้าของร่างนี่ เนื่องจากก็อาจจะแช่อยู่ในน้ำหรือว่าจะยังไงก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
นะฮะมือยังขยับได้อยู่
แสดงว่า
ไม่แข็ง
อวัยวะทุกส่วนยังอยู่
ยังอยู่
ไม่เน่า
ไม่เน่านะฮะ
อืม
มื้อสุดท้ายที่กินคือ ยังมีการกินเมล็ด
ฮะอาจารย์เมื่อ2,000กว่าปีที่แล้วเมล็ดยังอยู่ในท้องอยู่เหรอฮะ
ยังอยู่ในท้องอยู่
โอ
นะฮะเขากิน
้
เมล็ดของ แตงโม
ค่ะ
นะฮะกินแตงโมไปเยอะพอสมควร
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็มีเมล็ดแตงโมยังอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อาหารอะไรก็ยังอยู่นะครับ
ค่ะ
ในที่ของที่ออกมานี่เยอะมาก
อืม
นะเยอะมากแล้วมีบางอย่างที่จนทุกวันนี้เรายังทำไม่ได้
อืม
นะฮะ เสื้อตัวหนึ่งเสื้อที่คลุมนะ
ค่ะ
ฮะ ทอด้วยไหม
ไหมแท้แน่ๆอยู่แล้วล่ะสมัยก่อนเออ
แท้ นะฮะ ละเอียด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 มากเลยนะฮะ
อืม
ไม่ใช่ละเอียดอย่างเดียวยังมีลายอีกต่างหาก นะ
อืม
ทั้งไหมทั้งหมดรวมกันแล้ว
ค่ะ
นะฮะ เสื้อทั้งตัวนะฮะ
ค่ะ
มายัดใส่ ก็ไม้ขีดได้แค่ครึ่งไม้ขีดเอง
โอ้โฮ โอ้โฮ
ครึ่งกล่อง
ค่ะๆๆ
นะเสื้อทั้งตัว
ค่ะๆๆ
นะฮะ
ค่ะ
เอาออกมาทั้งหมดช่างแล้วยังไม่ถึง2 กรัม
อืม
นะเทคโนโลยีทุกวันนี้ยังทำไม่ได้
อาๆๆค่ะ
นะ จน คือจริงๆแล้วมีของเยอะมากนะเราไม่ไปพูดถึงแต่
อืม
สิ่งหนึ่งที่ ไปกับหลุมศพของนี้เข้าใจว่าหมอเขาอาจจะเป็นหมอหรือเปล่าหรือเป็นคนอย่างน้อยที่สุดก็ต้องเป็นคนที่ชอบเรื่องหมอ
อืมๆๆ ต้องมีความรู้บ้างแหละน่ะ
เยอะมาก
ถูกไหมคะ
ในนั้นมีคัมภีร์แพทย์จีนเยอะมาก
อ้าวมันไม่เปียกน้ำหมดเหรออาจารย์อาจารย์บอกแช่น้ำ
ยังทุกวันนี้ คือลงศพไปแช่น้ำแต่ว่าข้างๆไม่แช่ไม่โดนแล้วยังแกะออกมาได้
อ๋อ อ๋อ
นะครับ
อ๋อๆค่ะๆๆ
ในนั้นมีคัมภีร์ยาจีน
อืม
นะครับคัมภีร์ยาจีน52ตำรับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
บางตำรับทุกวันนี้เรายังใช้อยู่
หือเมื่อ2,000กว่าปีที่แล้วนะอาจารย์นะ
ครับ
เออ
นะฮะ
อา
บางตำรับเราไม่รู้จักแล้ว บางตำรับมีแต่เฉพาะชื่อบางตำรับมี
อืม แต่หาตัวยาได้ไม่ครบ อืม
มันไม่ได้ลงว่าบอกว่ามีตำรับอะไรมีตัวยาอะไรบ้างนะฮะ
อืม
บางตำรับมันเนื่องจากว่ามันชื่อกับตรงนี้ตรงกัน
อ๋อก็น่าจะ
นะฮะ บรรยายเหมือนกันก็ใกล้เคียงนะฮะทุกวันนี้เราใช้อยู่
อืม ค่ะ
นะฮะ นอกจากเรื่องตำรับยาก็ยังมีเรื่องจุดฝังเข็ม
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
อ๋อ
แต่สิ่งที่เห็นชัดเจนอย่างหนึ่งก็คือ
ค่ะ
ในสมัยนั้นมี11เส้นลมปราณ
ในสมัยนั้นสมัยเมื่อประมาณเราตีที่ประมาณ2,000ปี
2,000 ปีที่แล้วนะฮะในสมัยราชวงศ์ฮั่น
มี 11เส้นนะคะ อา
นะฮะมี11เส้นลมปราณ
ค่ะ
ปรากฏว่า มันไม่มี12เส้น
อะฮะ อาจารย์กำลังจะบอกปัจจุบันนี้มันมี 12
เรามี 12
เออแล้วมันหายไปไหน1เส้นหรือเพิ่งมาค้นพบเป็นไปได้ไหม
คือแสดงว่าสมัยโน้นยังแค่ 12 11เส้นเอง
อ๋อ
เส้นที่12นั้นมีการพัฒนาขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
11เส้นก็คือ11เส้นที่เรามีอยู่แล้วด้วยนะไม่ใช่ว่า11 เส้นที่แตกต่างออกไป
มีอยู่ ใช่คือต่างกันเฉพาะเส้นตรงข้างในนี้ตรงกลาง
อืม อืม ตรงกลางตรงเนี้ยนะอาจารย์นะ
นะฮะเส้นเยื่อหุ้มหัวใจไม่มี ครับเส้นเยื่อหุ้มหัวใจไม่มี
อา อ๋อ ค่ะ
นะเส้นเยื่อหุ้มหัวใจไม่มี
ค่ะ ค่ะ
นะนอกนั้น11เส้นมีหมดนะไอ้ตูไม่ยื่นมาไอ้8เส้นพิเศษมีหมด
อืม ค่ะ
แต่ว่าไอ้ 12เส้นหลักเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันแค่11เส้น
อืมอืม
นะ
ค่ะ
พอมา คัมภีร์ หลังจากนั้นมาไม่แค่ไม่ 300-400 ปี
ค่ะ
นะ
ค่ะ
คัมภีร์โผล่มาเป็น12เส้น
อืม
นะแสดงว่าจาก11เส้นมา12เส้นเนี่ยมันใช้เวลามัน
ค่ะ
200-300 ปี
ค่ะค่ะ
มันอยู่ตรงไหนไม่รู้
ค่ะ
นะอีกช่วงในช่วงหนึ่งตรงนั้นไม่รู้โผล่มาอีกเส้นหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ
อืม
นี่คือการพัฒนาเราเห็นถึงการพัฒนาของแพทย์จีน
อาจารย์แล้ว 2-3,000 ปีเนี่ยในปัจจุบันนี้ก็ยังใช้12เส้นโอเคอาจจะเพิ่มมา
ใช่ใช่
อาจจะเพิ่มมาอีกเส้นหนึ่งถูกไหมฮะอาจารย์ก็ยังเป็น12เส้นหลักๆอยู่
จากนู้นมา ใช่ ใช่จากตรงนั้นจนมาถึงตรงนี้ก็คือ12เส้นละ
มันจะไม่มีอะไรที่มันเพี้ยนกว่านั้นหรืออาจจะเจอแบบเส้นแขนงซ้ายแขนงขวา
คือแขนงมันมีแขนงอยู่แล้ว
อ๋อแต่นี่หมายถึงว่าเส้นหลักมันจะต้องมีประมาณนี้
แขนงมันจะมีเส้นหลักๆใช่ นะฮะนี่คือเส้นหลักนะฮะ
อืม ค่ะ
ในนั้นมีจุด นะฮะ
ค่ะ
จุดบนเส้นลมปราณนะฮะไม่ครบ
ค่ะ อืม
นะฮะมีอยู่200กว่าจุดเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะฮะซึ่งที่ไม่ครบนี้ เพราะไม่เขียนลงไปหรือว่า เขายังมาหาไม่เจอมีแค่ตอนแค่นั้นเราก็ไม่รู้แต่ถ้าเขาสันนิษฐานว่าน่าจะไม่ได้เขียนลงไปเพราะว่า
อืม อืม ค่ะ
ในสมัยโน้นเนี่ยมันมีชื่อจุด
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งนอกเหนือจากตรง ที่เขียนอยู่ บนเส้นลมปราณ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ชื่อจุดในแพทย์จีนเรานั้นนะฮะ มาเอาตอนประมาณราชวงศ์หมิง
อือฮึ
นะฮะราชวงศ์หมิง
ค่ะ
ก็มาถึงตรงนี้ประมาณ600 ปี
ค่ะ
นะฮะก็คือ จบตรงนั้นนะฮะ 361 จุด
อืม อืม
นะฮะ
ค่ะ
ก็คือทุกวันนี้เราอิงตามอาจารย์ของท่านนี้นะฮะ 12 เส้นลมปราณ361
ค่ะ
จุด
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ก็มีบางท่านนะฮะโอ้นะ 361นะฮะไม่ครบวัน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ก็เลยอุตส่าห์ใส่ให้เพิ่มให้อีก4 จุดนะฮะ
<chuckles> ค่ะ
ใส่เพิ่มให้ไปอีก4 จุด
ค่ะ
จะให้ครบ
364
365 วัน
อ่า365อ่ะถูกค่ะใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ 365 วัน 365 จุด
วันละจุด อ่าค่ะ
นะ น้อยอ่ะอุตส่าห์ ขาดไป4 จุด
<chuckles> ค่ะ
นะ
ค่ะ
แต่ พอตอนหลังเข้ามาใช้แล้ว <laughs> คืออะไรก็แล้วแต่ที่มันใส่เข้าไปโดยที่ไม่มีทฤษฎี มันไม่ได้ผล
เพราะฉะนั้นหลักๆก็จะอยู่ที่ 361 จุดในร่างกายเราเนี่ยมี361จุด
ก็คือยัง 361จุด ใช่นะ 12เส้นลมปราณ
และจุดนี่มันรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงอาจารย์
จุดก็คือ
มันมีรูปร่างหน้าตาไหม
เหมือนกับเป็นบ่อ เป็นที่ เหมือนกับเป็นบ่อน้ำบ่อหนึ่งที่ลมปานมากองอยู่ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะ
บางลมปานมากองอยู่ตรงนี้เยอะที่สุด
เอ็กซเรย์ไม่เห็น
ไม่เห็น
จะกี่มิติก็ไม่เห็นไอตัวจุดตัวนี้
ครับคือเอ็กซเรย์ไม่เห็นหมายความว่าเอ็กซเรย์ตรงนี้เราไม่เห็น
เราไม่เห็นตัวเขาแต่มันรู้สึกได้
ใช่เพราะว่าเราที่ ใช่ คืออาจจะ ไม่มี
อืม
อาจจะไม่มี
ค่ะ
อาจจะเป็นแพทย์จีนเราสร้างขึ้นมา
ค่ะ
หรืออาจจะมี
ค่ะ
โดยที่ เทคโนโลยีเรายังไปไม่ถึง
โอ้โหอาจารย์เดี๋ยวนี้ยังไปไม่ถึง
ก็ทุกวันนี้เรายังไปตลอด
เออถูกมันก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะ
ใช่ไหมฮะ
เราบอกว่าตอนนี้ ทันสมัยแล้วในอุปกรณ์การแพทย์
ครับ
แต่เราก็จะเห็นว่าอีกปี2ปีเขาก็จะพัฒนามาเรื่อยๆแสดงว่าเทคโนโลยีมันก็ไม่มีคำว่าสิ้นสุดเหมือนกัน
ครับ นะฮะ ไม่มีสิ้นสุดนะฮะ
อืม
เรา มี16สไลด์
ค่ะ
นะฮะเอ็กซเรย์นะมาช่วงแรกๆโอ้16สไลด์
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ พอโผล่มาอีกทีนึงใช่
ทันสมัยสุดแล้วตอนนั้นน่ะอืม
นะฮะผมไปทำงานอยู่วิภาวดีอยู่พักใหญ่ๆโอ้ขึ้นใหญ่เบ้อเร่อเลย
ค่ะ อืม
นะฮะมัน 5-6 ปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
64สไลด์มันใหญ่สุดแล้วดีสุดแล้ว
ค่ะ อืม
นะฮะตอนนี้128แล้ว
อื
นะ
มค่ะ
ปีหน้าไม่รู้จะเท่าไหร่
อ้อยพาคุณแม่ไปหาหมออาจารย์จำได้ว่ามี2ปีที่แล้วเนี่ยหมอยังเอาแผ่นเอ็กซเรย์มาแปะแล้วก็เห็นว่าเอ้ยมันเป็นยังไงแต่เดี๋ยวนี้ไม่ละ
เออใช่ มาเอาซีดีไปแผ่นหนึ่ง
ก็ ใช่ เราก็ยังอ้าวคุณหมอคะอาจจะด้วยความที่ว่าไม่ค่อยได้ไปหาหมอหรือเปล่าไม่รู้พอคุณแม่กลับบ้านบอกคุณหมอคะขอข้อมูลคนไข้ขอเอ็กซเรย์คุณหมอใส่ซีดีมา
ครับ ใส่ซีดีมา
อ้อยก็บอกเอ๊ะคุณหมอเอ๊ะทำไมมันเป็น <laughs> แกบอกข้อมูลทั้งทุกอย่างมันอยู่ในนั้นแล้วพอเราไปเปิดมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ๋อ
ใช่นะฮะเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ก็คือเป็นอย่างนี้นะฮะ
ค่ะเออ
นี่คือลักษณะของ การพัฒนานะฮะ
ค่ะค่ะ
ถ้าถามว่าแพทย์จีนมีการมันอยู่กับที่ไหม
ค่ะ
มันก็ ส่วนมากจะอยู่กับที่แต่มีการพัฒนา
ค่ะ อย่างสมัยก่อนเนี่ยไม่มีแน่นอนมะเร็งอย่างเงี้ยสมัยก่อนจีนคงไม่ได้เรียกมะเร็งมั้งคะแพทย์จีน
ใช่มีมะเร็งแต่ว่าเราไม่ได้เรียกมะเร็ง
ใช่ไหมคะอย่างไอ้ไข้หวัดนกสายพันธุ์ใหม่2009หรือจะอะไรก็ตามเนี่ยนะคะอาจารย์
ครับ ครับ
หวัดซา
ครับ
หรือจะเป็นอะไรหลายๆอย่างลูคีเมียหรืออะไรหลายๆอย่างที่ปัจจุบันเนี่ยมันมีกันอยู่แล้วล่ะ
ครับ
แผนปัจจุบันสมัยก่อนอ่ะมันก็คงจะเอ้ยแผนโบราณสมัยก่อนคงไม่มี
ครับ
แล้ว
โรคอาจจะมี
ไม่มี คืออ้อยกำลังจะถามอย่างนี้ว่าอย่างโรคเนี่ยมันมีนำหน้าพัฒนาไปพอๆกับเทคโนโลยีทางการแพทย์เหมือนกันนะอาจารย์
ครับ
นะคะมันมีเทคโนโลยีอะไรโลกมันก็จะโอ้โหแตกตัวไปเรื่อยๆ
ครับ
มันนำหน้าไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้วความโบราณของแพทย์จีนเนี่ยมันจะไปทันโลกยุคปัจจุบันเหรออาจารย์
ก็คืออยู่ตรงนี้ไง
อืม
ก็อยู่ตรงนี้ไงก็คือว่า ไอ้ลัทธิเต่าเขาบอก
ค่ะ
อยู่แล้วว่า
ค่ะ
ความรู้มันไม่มีวันสิ้นสุด
อือฮึ
โลกมันก็ไม่มีวันสิ้นสุดเหมือนกัน
ค่ะ
ถูกไหม
ถูกต้องค่ะ
ถ้าหากว่าคุณไปไล่ตามโลกวันไหนที่คุณจะไล่ตามมันทัน
ไม่ทันอ่ะอาจารย์มันเดินหน้าไปเรื่อยอ่ะอืม
ใช่ไหม มีทางเดียวก็คือว่าจัดให้มันเป็นหมวดหมู่ซะ
จัดความรู้ให้เป็นหมวดหมู่เพื่อจะได้มีหลัก
ให้มันเป็นหมวดหมู่ ถ้าเริ่มคนไปศึกษาเป็นหมวดหมู่
อ๋อ อ๋อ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 
นี่คือความหมายที่ เต๋าเขาพูดถึง
ค่ะค่ะค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คนจะเป็นไข้หวัดนกก็ดี
ค่ะ
คนจะเป็นไข้หวัด3 2009 2010 2020 ก็ดี
<chuckles> อ่า
นะฮะ มันไม่พ้น ไวรัส
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
มันไม่พ้นไวรัส
ค่ะ
ถ้าเมื่อ เป็นไวรัสกระทบร่างกายมันก็ต้องแสดงออก
ค่ะ ถูก
ถูกไหม
ถูกค่ะ
อ่ะมันแสดงออกยังไงเราก็แสดงตรงนั้น
มันร้อน
คุณอย่าไปสนใจเราก็
สมมุติไวรัสไอตัวนี้มันก่อให้ร่างกายร้อนแผนจีนก็บอกว่าอ้าวอย่างนั้นมันร้อนมากก็เอาเย็นใส่
เรียนใส่
ถ้าเกิดว่าโรคมันทำให้เย็นมากก็เอาร้อนใส่
ใช่
ฟังดูแล้วมันเหมือนง่ายอาจารย์ <chuckles> ฟังดูแล้วเหมือนง่ายมากๆเลยแต่จริงๆแล้วอ้อยว่าในความง่ายเนี่ยมันก็คงจะต้องมีรายละเอียดอะไรมากพอสมควรเหมือนกันนะคะกำลังสนุกเลยทีเดียวล่ะเกี่ยวกับเรื่องของการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการแพทย์แผนจีนเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวกลับมาเจอกันในเบรกสุดท้ายค่ะ
<laughs>